สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำประแจปอนที่น่าใช้อีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้จากแบรนด์ KEIBA นะครับ KEIBA นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของสัญชาติอะไรนะครับแต่ว่าตัวนี้ครับผลิตที่ประเทศไต้หวันนะครับโรงงานผลิตที่ประเทศไต้หวันนะครับ KEIBA รุ่นนี้จะเป็นขนาด 4 หุนนะครับตัวรุ่นเขาจะเป็นรุ่นนะครับ TW 4250 FT นะครับ TW 4250 FT คือรุ่นของเขานะครับ ช่วงการใช้งานนะครับอยู่ที่50 ถึง 150 ฟุตปอนด์นะครับหรือถ้าเป็นหน่วยนิวตันเมตรจะอยู่ที่ 70 ถึง 350 นิวตันเมตรนะครับลักษณะตัวประแจปอนจะเป็น click tie ครับ click tie หมายถึงตัวเราตั้งค่าเสร็จแล้วเวลาเราใช้ถึงค่าที่ตั้งไว้มันจะดังคลิกนะครับผลิตที่ประเทศไต้หวันนะครับมันจะมีบอกเลยว่าที่ผลิตที่ประเทศไต้หวันนะครับจะมีบอกไว้เลยนะครับโอเคตัวนี้น้ำหนักรวมนะครับทั้งกล่องอยู่ที่ ประมาณ3กิโลกรัมนะครับ3กิโลกรัมนะครับถือว่าก็หนักพอสมควรใช้ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นประแจปอนความยาวของประแจปอนอยู่ที่24นิ้วนะครับหรือประมาณ60เซนติเมตรนะครับ24นิ้วโอเคนั่นคือรูปลักษณ์ภายนอกของเขาบรรจุอยู่ในกล่องพลาสติกที่ดูแข็งแรงทนทานนะครับก็ถือว่ากันกระแทกได้ดีนะครับภายในกล่องเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม กล่องก็มีที่ล็อกให้2ตัวนะครับที่ล็อกให้2ตัวภายในกล่องก็จะเป็นจุเอกสารอยู่2แผ่นนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรแล้วก็จะเป็นตัวประแจปอนอย่างเดียวนะครับประแจปอนอย่างเดียวไม่มีตัวข้อต่อไม่มีลูกบล็อกมาให้เลยครับมีประแจปอนอย่างเดียวโอเคเรามาดูตัวของประแจปอนมันก่อนนะครับผมเราค่อยมาดูเอกสารทีหลังนะครับตัวประแจปอนของเขาก็ทั้งหมดเนี่ยตัวความยาวอยู่ที่24นิ้วนะครับ24นิ้วนะครับ ตัวประแจเป็นสีเงางามเลยครับ รุ่นนะครับมีชื่อรุ่นที่ตัวมันนะครับ TW 4250 FT 250 ฟุตปอนด์นะครับ maximum ตัวค่าการใช้งานของเขานะครับโอเคนี่ครับผมแล้วก็มีหัวนะครับสามารถสลับ ซ้ายขวาได้นะครับซ้ายขวาได้นะครับสามารถตั้งค่าสลับหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับแต่ถ้าให้แนะนำการใช้งานนะครับไม่ควรเอาไปถอดนะครับไม่ควรเอาไปถอดเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือวัดนะครับเราเอาไปใช้ในการวัด torque นะครับก็ใช้วัตถุประสงค์ในการวัด อย่างเดียวจะดีที่สุดนะครับและตัวด้ามนะครับตัวด้ามก็จะเป็นด้ามลายนะครับสามารถจับถนัดมือได้ครับผมจะสามารถจับถนัดมือนะครับการใช้งานตั้งค่าก็เหมือนตัวประแจปอนยี่ห้ออื่นทั่วไปนะครับตัวตั้งค่าของเขานะครับหน่วยจะมีอยู่2หน่วยด้วยกันก็คือหน่วยฟุตปอนด์ครับหน่วยฟุตปอนด์แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งจะเป็นนิวตันเมตรนะครับนิวตันเมตรมี2หน่วยให้เลือกใช้นะครับสามารถเลือกใช้ได้ว่าถนัดใช้เป็นแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ การใช้งานก็เหมือนกับยี่ห้ออื่นครับก็ตั้งค่าการใช้งานเสร็จแล้วก็มีตัว หมุนนะครับตัวน็อตล็อกหมุนเพื่อให้มันตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็หมุนล็อกไว้นะครับผมโอเคเราก็ไปใช้งานนะครับโอเคอันนี้การตั้งค่าคงไม่ได้ยากอะไรนักหนานะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับตัวประแจปอนยี่ห้ออื่นๆทั่วไปนะครับในการตั้งค่าใช้งานนะครับผมโอเคตัวนี้ก็เป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับลักษณะตัวเบื้องต้นของเขานะครับตัวของยี่ห้อ KEIBA ของเขาน่าใช้มากครับดูสวยงามน่าใช้ครับดูคงทนหนาแน่นนะครับผลิตที่ประเทศไต้หวันนะครับผลิตที่ประเทศไต้หวันก็ถือว่าคุณภาพเขาถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับเรามาดูในส่วนของเอกสารของเขานะครับเอกสารมีทั้งหมดอยู่2รายการด้วยกันนะครับ2ใบเรามาดูใบแรกของเขานะครับจะเป็นใบ แจ้งการใช้งานตั้งค่าทั่วไปนะครับซึ่งเอกสารคู่มือเนี่ยก็พี่ๆช่างท่านไหนก็เคยใช้อยู่แล้วก็น่าจะเคยเห็นหลายๆยี่ห้อนะครับค่ามาตรฐานต่างๆที่เขาใช้งานกันนะครับตัวนี้อันนี้อีกใบหนึ่งถัดไปด้านหลังก็จะเป็นตัวแปลงหน่วยของเขา conversion แปลงหน่วยจากฟุตปอนด์เป็นนิวตันเมตรเป็นกิโลกรัมเมตรเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับจะเป็นตารางแปลงหน่วยนะครับถ้ากระดาษตัวนี้มันหายไปนะครับที่กล่องเขาก็จะมีตารางแปลงหน่วยเบื้องต้นอย่างง่าย เบื้องต้นให้ดูอยู่นะครับนี่มันจะมีเขียนไว้เลยนะครับตัวนี้ ที่กล่องเขานะครับที่กล่องเขาเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เช่นกันนะครับ โอเค เอกสารตัวที่2ผมถือว่าเป็นเอกสารไฮไลท์ของตัวยี่ห้อของเขาเลยครับยี่ห้อนี้นะครับก็คือเป็นใบ certificate นะครับก็คือใบรับรองการ test ทดลองของเขานะครับว่าประแจปอนตัวนี้ผ่านการสอบเทียบการ test ทดลองค่าบวกลบค่า error ของเขามานะครับซึ่งหลายๆยี่ห้อ มันจะไม่มีนะครับมันไม่มีใบนี้มาให้นะครับใบ certificate ใบรับรองนี้มาให้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่โรงงานเขาทดลองหรือว่าเขาได้ตั้งให้มันตรงตามการใช้งานจริงหรือเปล่าแต่ตัวนี้นะครับมีใบ certificate มาให้เลยใบทดลองใบสอบเทียบมาให้นะครับว่าค่า error ที่แท้จริงของตัวนี้ เป็นเท่าไหร่นะครับเป็นเท่าไหร่ก็ในตัวนี้ก็คือขอข้อมูลที่เขากรอกลงไปเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของตัวนี้ตัวเดียวนะครับถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นข้อมูลตัวอื่นที่เขาทดสอบมานะครับตัวนี้โอเคเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าเขาทดสอบอยู่ช่วงใช้งานเท่าไหร่บ้างนะครับตัวนี้เขาทดสอบอยู่ที่ช่วงใช้งานอยู่ถ้ามาดูกราฟนะครับช่องนี้เนาะช่องนี้3ช่วงการใช้งานก็คือ50 150และ250ฟุตปอนด์นะครับ ค่าที่ยอมรับได้นะครับค่าที่ยอมรับได้ต่อการทดสอบอยู่ที่สมมติ50ฟุตปอนด์นะครับ range การใช้งานบวกลบไม่เกิน 4% นะครับอยู่ที่ 48-52 นะครับถ้าวัดมาค่านี้แล้วถือว่าเป็นค่าที่ยอมรับได้ในการใช้งานตัวนี้แล้วก็150อยู่ที่ 44 ถึง 156 ฟุตปอนด์แล้วก็250อยู่ที่ 240 ถึง 260 ฟุตปอนด์นะครับตัวนี้ครับตัวที่เขาบันทึกด้วยปากกาเนี่ยครับ จะเป็นค่าการทดสอบหรือค่าการ test ตัวของจริงคือตัวนี้เลยครับผมก็คือถ้าเรามาดูตารางการ test ก็คือ test ที่50วัดได้50ความเที่ยงตรง 100% เลยครับถือว่าแม่นยำที่ 100% ในช่วงใช้งานตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงใช้งานที่150วัดได้ที่155นะครับก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เองนะครับประมาณ 1-2% อยู่ช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ใน range ของ 4% นะครับแล้วก็สุดท้ายเขา test ที่250ฟุตปอนด์นะครับได้อยู่ที่246ฟุตปอนด์นะครับก็ถือว่าอยู่ช่วงใช้งานที่ใช้ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดตัวการ test สินค้าของเขาของตัวนี้นะครับถือว่า เป็นยี่ห้อที่ถือว่าคุณภาพแล้วก็มีเอกสารหลักฐานการทดสอบการสอบเทียบมาให้ครับผมเราจะมั่นใจได้ว่ายี่ห้อนี้ก็คือผ่านการสอบเทียบผ่านเกณฑ์มาตรฐานในการวัดดูว่ามันแม่นยำตรงแค่ไหนครับเพราะว่าค่า error ที่เขายอมให้สามารถทำได้ก็คือบวกลบที่ 4% นะครับแต่ค่าทดสอบที่เขาทดสอบมามันไม่เกิน 4% อยู่แล้วมันไม่เกินลบ 4% มันไม่เกินบวกเพิ่มมา 4% อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์หรือเป็นยี่ห้อหนึ่งที่โอเคเลยครับโอเคเลยนะครับด้านนี้อันนี้ก็เป็นด้านเปล่านะครับเป็นกระดาษใบ certificate นะครับซึ่งหลายๆยี่ห้อมันจะไม่มีแบบนี้เลยมันจะไม่มีถ้าเราสังเกตดูถ้าเป็นยี่ห้อแบบหลักร้อยนะครับหลักร้อยร้อยหลักที่ตามท้องตลาดที่ราคาถูกๆหน่อยถ้าใบนี้มันไม่มีเลยนะครับ เราก็ไม่ใช้เราก็ไม่มั่นใจครับว่า ค่าที่เขาตั้งมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่ามันถูกต้องตามค่าที่เราจะใช้งานหรือเปล่านะครับซึ่ง มันก็ <laughs> มีค่าความเสี่ยงค่า error เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าบางครั้งเขาผลิตมาเขาอาจจะตั้งที่โรงงานแต่ว่าบางครั้งค่าความ error ในการตั้งอาจจะอยู่ range มากกว่านี้หรืออาจจะไม่ได้เลยมันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเหมือนกันเพราะว่า มันไม่ได้ผ่านการ test เหมือนใบแล้วออกใบ certificate แบบมาแบบนี้นะครับซึ่งการออกใบ certificate แบบนี้มันต้องมีลักษณะข้อกฎหมายข้อเงื่อนไขอ้างอิงที่จะออกมาได้นะครับมันไม่ได้ออกมาง่ายๆถ้าไปดูรายละเอียดของเขานะครับผมแต่ว่าตัวนี้เขาสามารถทำมาให้ก็คือเขายืนยันค่าทดสอบค่าทดลองค่าการใช้งานมาให้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์หรือเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ มีความน่าเชื่อถือในการใช้งานที่คิดว่ามันตรงนะครับตรงตามการความใช้งานที่เขาบันทึกมาได้นะครับผมโอเคตัวนี้ก็เป็นในส่วนอีกส่วนหนึ่งส่วนราคาน่าจะประมาณพันต้นๆพันปลายๆถึง 2,000 ต้นๆนะครับอยู่ช่วงนี้ถ้าราคาแน่จริงเดี๋ยวผมอ้างอิงไว้แปะที่ร้าน Lazada ไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับราคานี้อ้างอิงได้เลยนะครับแล้วก็ร้าน Lazada เป็นร้านของผมเองขายเองคือขายตัวนี้เองนะครับผมตรงปกแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าตัวที่ผมเอามาขายกับตัวที่เอามาให้ดูนี่คือตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันถ้ามีปัญหาการใช้งานอะไรก็แจ้งได้ครับผมแจ้งได้ไม่มีปัญหาครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งที่คิดว่าเป็นชุดปอนประแจปอนที่น่าสนใจน่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับที่ ถือว่าการใช้งานมั่นใจในคุณภาพของเขาได้ มั่นใจในความเที่ยงตรงของการใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเขามีใบ certificate นะครับใบรับรองใบการันตีการสอบเทียบมาให้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับทางช่องนะครับ เพื่ออัปเดตสินค้าตัวอื่นทั่วไปเพิ่มเติม แล้วก็จะเป็นลักษณะ ในฝากร้าน Lazada ด้วยนะครับว่าท่านไหนต้องการดูเครื่องมือช่างอื่นๆ หรือไม่ท่านไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ ทักไลน์มาได้นะครับ โทรเข้ามาได้นะครับ ผมมีเบอร์โทรไว้ใต้คลิปอยู่แล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ